ขั้นตอนแรกนะคะ บรรจุไม้ให้เต็มถังนะคะ แล้ว ก็ใช้ดินอุดรอยรั่วนะคะ เพื่อไม่ให้เกิดควันเยอะนะคะ ตรงนี้ จุดไฟตรงนี้นะคะ ข้างล่างนะคะ อันนี้ปากเตานะคะ สังเกตว่าไฟจะดูดดีมากนะคะ เพราะว่ามันเป็นท่อขนาดใหญ่นะคะ เราปรับปรุงเปลี่ยนหมดนะคะ เพื่อให้ทันใจกับลูกค้านะคะ ตัวนี้จะเป็นด้านหลังเตานะคะ ข้างหลังเตาจะระบายดีนะคะ ถ่ายเทอากาศได้ดี ไฟแรงมากนะคะ อัดไม้ให้เต็มที่ได้สองกระสอบแน่นอนนะคะ เห็นไหมคะ สังเกตไฟไม่ติดดีมาก ถูกใจลูกค้าเลยนะคะ เราเพิ่มขนาดท่อให้นะคะ จะมีเสียงรถรบกวนหน่อยนะคะ เพราะว่าสวนนี้เขาจะมีสุนัขเยอะมาก เราต้องเลี้ยงไฟให้ได้มั่นคงแบบนี้เลยนะคะ เตารุ่นนี้นะคะ รีวิวเยอะมากนะคะ ตั้งแต่รุ่น เอส เอส ศูนย์ สี่ มาเลยนะคะ ตอนนี้เราก็ปรับปรุงเป็นท่อแฝด ท่อแฝดแต่ก่อนก็จะเป็นท่อขนาด ขนาดเล็กกว่านี้นะคะ ตอนนี้เราก็จะเพิ่มขนาดใหญ่ขึ้นมาให้ ให้เลี้ยงไฟให้ได้แบบนี้เลยนะคะ ไฟแรงอย่างนี้จะดีมากเลย น่าจะไม่เกินชั่วโมงครึ่งนะคะ จะคายแก๊ส เดี๋ยวติดตามชมตอนต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ